ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะฮะอยู่กับช่อง Team Talent อีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้นะครับเรามาอยู่กันใน map The Wild West เช่นเคยนะครับทุกคน ซึ่งจากคลิปที่แล้วที่ผมลงสอนเล่น The Wild West ใช่ปะแล้วก็เหตุผลที่คนไม่เล่น The Wild West ใช่ไหมครับทุกคน ซึ่งในคลิปนั้นนะครับผมก็จะ อธิบายการเล่นของอาชีพต่างๆ แบบทุกอาชีพอะครับ ซึ่งมันอาจจะไม่ละเอียดสักเท่าไหร่นะครับทุกคน ผมเลยจะทำเป็นคลิปแยกของแต่ละอาชีพนะครับทุกคน ซึ่งมันจะมีประมาณ 4 อาชีพมั้งทุกคนที่ผมจะทำนะครับ ซึ่งอาชีพแรกที่ผมจะทำก็คืออาชีพนักขุดแร่นะครับทุกคน ซึ่งบอกก่อนนะครับว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ผมคิดว่าน่าจะหาตังค์ได้ดีที่สุดและง่ายที่สุดแล้วนะครับทุกคน เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ค่อนข้างสบายนะครับ แล้วก็ไม่มีใครมารบกวนเราด้วยนะครับ แบบขุดไปแล้วก็ไม่แบบมันเป็นอาชีพที่แบบไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะครับ ทุกคน ซึ่งเราไม่จะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากเลยนะทุกคน ก็ใครเข้ามาแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ไปกันเลยครับ ปิ้วทุกคนก่อนเราจะไปไหนนะครับทุกคนเราควรจะมีที่ขุดที่ดีใช่ไหมครับทุกคน ซึ่งที่ขุดที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือที่ขุด tier 6เลยครับทุกคน นี่นะครับทุกคนเป็นที่ขุด tier 6อะครับที่มัน นะทุกคน มันเป็นที่ขุด tier 6นะครับคนซึ่งมันขุดได้ทุกแร่นะครับ แล้วมันจะขุดไวมากๆเลยครับทุกคน ซึ่งราคามันก็อยู่ที่ประมาณ นี่ครับทุกคน ราคาอยู่ที่ น่าถ้าจำไม่ผิดทุกคนราคาอยู่ที่ 6,000 บาทนะครับ คือทุกคนก็ควรเก็บตังค์ไว้แล้วก็ไปซื้อที่ขุด tier 6ได้เลยนะครับ ทุกคน นะครับ แล้วก็ต่อไปครับก็คือจุดที่เราจะขุดนะครับ ทุกคน ซึ่งจุดที่ผมแนะนำนะครับ ก็จะมีประมาณ 3 จุดนะครับ ทุกคน จุดแรกนะ ซึ่งแต่ละจุดนะครับก็จะได้ ของที่แบบเรื่อยๆเวลาฟาร์มมันก็เพชรที่แตกต่างกันนะครับ ทุกคน ซึ่งจุดที่ผมจะขุดจุดแรกครับก็คือนี่ครับ มันอ่านว่า
Tribal.
ตามนั้นแหละครับทุกคน tribal camp นะครับ ซึ่งแปลว่าชนเผ่านี่นะครับทุกคน ซึ่งเราก็จะไปขุดจุดนี้จุดแรกครับทุกคน แล้วก็ ขี่ม้าไปเลยครับ วิ่ เจ้าม้าออกมา แล้วก็เราก็ขี่แล้วขึ้นขี่ม้าไปเลยครับทุกคน ทุกคนพอเรามาถึงแล้วนะครับ ทุกคนแล้วก็ขี่ม้าตามผมมาเลยครับ นี่ทุกคนมันจะอยู่ข้างล่างตรงนี้ทุกคนถ้ำนะครับ ซึ่งถ้ำนี้ก็ย้ำอีกรอบนึงครับ ทุกคนก็คือระวังหมีด้วยนะครับหมีกัดแรงมากๆครับ ทุกคน แล้วก็อย่าไปยิงหมีนะครับถ้าคุณไม่มีปืนนะฮะ โอ๊ย มาทุกคนแล้วก็ไปเลยครับ วิ่งลงไปเลย ซึ่งขุดในนี้ทุกคนเรามีโอกาสได้แร่ดีๆด้วยนะครับ ทุกคน มาทุกคนเดี๋ยวผมพาไปที่ที่ผมขุดบ่อยประจำนะครับ ซึ่งผมก็จะขุดตรงนี้ครับทุกคน ทุกคนนี่คือจุดแรกนะครับแล้วก็ขุดไอ้พวกนี้ไปให้หมดเลยครับขุดทองเลยครับทุกคนของนี่ได้ราคาดีมากๆครับ ขุดทองไปเลย ก็ขุดตรงนี้ไปครับทุกคนขุดไป จนกว่าตรงนี้จะหมดครับ เฮ้ย เอ้า เราขุดไปเลยครับทุกคน ซึ่งมันจะมีโอกาสได้แร่ดีๆนะครับทุกคนซึ่งถ้าแร่ดีๆเนี่ยเราได้ขายทีเป็นพันเลยนะครับมาแล้วก็ขายแล้วก็ขุดไปเลยขุดตรงนี้มาหมดครับทุกคนอย่างนั้นแล้วก็ค่อยไปจุดที่2นะครับ อันนี้ใครขุดไปแล้วเนี่ย แล้วคนแล้วก็ขุดทองอีก ซึ่งถ้าเรามีได้ขุด tier 6นะครับทุกคนเราจะขุดได้แบบทุกแร่นะครับแล้วก็ขุดเร็วมากๆเลยนะครับทุกคนผมก็เลยแนะนำให้เราใช้ tier 6ไปเลยนะครับ แล้วก็เก็บแบบเก็บตังค์ยาวๆไม่ต้องซื้อ tier 5 tier 6อะไรทั้งนั้นครับแล้วก็ไม่ต้องซื้อ tier 5 tier 4 tier 3อะไรอย่างเงี้ยครับ เก็บตังค์ซื้อ tier 6ไปเลยครับทุกคน มาแล้วก็ขุดไปครับทุกคนอย่างนั้นแล้วก็มาจุดที่2ครับแล้วก็ขุดให้หมดไปเลยฟึบฟึบฟึบขุดไปเลยครับทุกคนโอ้ยคือแร่แบบนี้คนมันขุดได้2ครั้งนะครับขุดได้2ครั้งจะหมดนะฮะ ก็บอกคนว่าเร็วๆนี้ผมจะทำ ไม่ดิคุณบอลนะคุณเบลเซอร์นะครับคุณเบลเซอร์ทีวีนะครับเขาน่าจะทำคลิปออกเป็น Minecraft นะครับทุกคนซึ่งตอนแรกเราจะเล่นด้วยกันนะฮะแต่ว่าผมไม่ว่างนะครับทุกคนผมก็เลยมาผมไม่ว่างทุกคนแล้วผมก็ไม่โหลด Minecraft มาเล่นด้วยผมก็เลยไม่ได้เล่นกับคุณบอลนะครับ ซึ่งเขาน่าจะลงคลิปวันนี้ครับทุกคนก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องเบลเซอร์ทีวีด้วยนะครับทุกคนเป็นช่องของหัวแคนตัวตึงของผมเองนะครับ หัวแคนสุดเล่ท่อนะครับทุกคน ไปเราก็ขุดตรงนี้ไปครับทุกคนขุดไปให้หมดเลยผมจำได้ว่าตัวข้างตรงข้างในนะทุกคนมันจะมีทองอีกนะครับมันมีทองอีกมาเดี๋ยวเราวิ่งไปดูทองกันครับ ถ้าจำไม่ผิดตรงวิ่งลงไปครับทุกคนมันจะเจอทองนะครับ ทุกคนเราเจอทองแล้วนะครับแล้วก็ขุดไปเลยครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บทุกคนพอขุดได้นะครับผมแล้วก็วิ่งลงมาเลยครับซึ่งตอนนี้กระเป๋าผม อีกนิดนึงนะครับทุกคนแล้วก็ขุดเราเจอแร่ไหนแล้วก็ขุดไปด้วยนะครับ ไปเลย ซึ่งข้างนอกก็ฝนตกแล้วทุกคนก็ขออภัยสำหรับเสียงฝนนะครับข้างนอกพอดีตอนนี้ฝนตกนะครับทุกคน มาถึงในเกมครับตอนนี้ในเกมฝนตกนะครับทุกคนมันเลยจะมีเสียงฝนตกอยู่นะฮะ ซึ่งขุดแต่ละครั้งนะครับทุกคนเราจะได้ประมาณ ถ้ามุติเราโชคดีเนี่ยเราจะได้แบบ 1,500 แบบเกือบ 2,000 อะไรอย่างนี้เลยนะครับทุกคน เราก็วิ่งลงไปครับทุกคน วิ่งลงไปตรงนี้ครับทุกคนมันจะเป็น แบบแม่น้ำเนี่ยมันจะเป็นแบบบ่อน้ำในถ้ำครับทุกคนเนี่ยเราก็วิ่งมาตรงนี้ครับเราก็จะเจอทองจุดแรกครับ แล้วก็ขุดไปเลย ขุดไปเลย ซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่า ฝั่งนู้นมันมีทองป่ะครับเดี๋ยวผมขอไปสำรวจแป๊บนึงนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดมันมีทองนะ ไปคนนั้นก็วิ่งไปเลยครับหน้าทุกคนเนี่ยครับเราก็จะเจอทองอีกจุดหนึ่งครับแล้วก็ขุดไปเลย เฮ้ย ระวังหมีนะครับ ระวังหมีนะครับทุกคน เออ ระวังหมีทุกคน ใจเย็นนะเราไม่ทำอะไรหรอกนะ เร็ว เอาคนนั้นผมแล้วก็รีบไปเลยครับคือเราต้องระวังหมีนะทุกคนหมีมันกัดแรงมากๆเลยนะครับทุกคนคือกัดทีนี่คุณเกือบตายเลยนะอันนี้คือผมย้ำมาหลายรอบนะครับเพราะว่าผมเป็นกับตัวเลยครับแบบ ขุดได้เรื่อยดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็โดนหมีฆ่าตายเรียบร้อยเลย ไปแล้วคนแล้วก็ขุดตรงนี้ให้มันหมดให้มันเต็มกระเป๋าเลยครับ ปึ๊บมา ซึ่งครู ทุกคนเหมือนเราจะเก็บต่อไม่ได้ละ ไม่เป็นไรทุกคนมาตอนนี้กระเป๋าเราเต็มแล้วนะครับ นี่ทุกคนมันจะมีโอกาสได้แร่ดีๆอยู่นี่ไงครับทุกคนผมได้ไอ้รูบี้อันนี้มาแล้วทุกคน มาจากนั้นแล้วก็วิ่งไปขายทุกคนซึ่งไอคลิปไปแล้วนะครับผมบอกให้คุณไปขายที่ตรงกลางเมืองอย่างนี้ใช่ไหมครับทุกคนที่จริงแล้วมันมีจุดที่ใกล้กว่านั้นนะครับก็คือตรงนี้ครับทุกคน ที่ Silver Town นะครับทุกคนก็ไปขายตรงนั้นได้เลยนะครับเดี๋ยวผมวิ่งไปขายก่อน แล้วก็หาทางออกครับทุกคนนี่วิ่งออกมาครับแล้วก็เจอทางออกตรงนี้ครับไป แล้วเราก็เรียกม้ามาเลย แล้วจากนั้นก็ขี่ม้าไปเลยครับไปทุกคนเจอกวางเจอกวาง แป๊บนึงแต่ว่าเราก็เก็บแร่ไม่ได้สิ บางคนแล้วก็ไปเก็บเนื้อกวางเลยครับ ซึ่งผมคิดว่า EP หน้าผมน่าจะทำเป็นอันนี้ครับทุกคน เป็นอาชีพล่าสัตว์ครับทุกคนเดี๋ยวคราวหน้าผมทำเป็นอาชีพล่าสัตว์นะครับทุกคน ผมก็ทิ้งอันนี้ไปก่อน drop โอเค เดี๋ยวผมคิดว่า EP หน้านะครับทุกคนผมน่าจะทำเป็นอาชีพล่าสัตว์นะครับซึ่งอาชีพล่าสัตว์เนี่ยมันก็จะเป็นอาชีพที่หาเงินค่อนข้างดีทุกคนเดี๋ยวเราจะไปพูดรายละเอียดในคลิปต่อไปนะครับมาตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาไปขายก็แรกก่อน เอาเฮ้ย หนึ่ง ทุกคนมันจะขึ้นไม่ได้นะครับ ขึ้นฝั่งนู้นก็ได้ เอาเฮ้ย มา ไอ้คนก็ขึ้นฝั่งนี้ก็ได้ครับ เอาเฮ้ยขึ้นไม่ได้เหรอ มาก็แพงทำไมขึ้นไม่ได้เนี่ยไปคนอย่างนั้นก็ไปเลยครับ ซึ่งอันนี้คือผมโชคมาดีทุกคนผมได้แร่ผมไม่ค่อยได้แร่ดีๆเฮ้ยทุกคนผมเจอกวางตัวนึงอะ เป็นยังครับเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะ50โอ้โห drop ไปเลยเพชรราคาถูก แล้วคนหลังแล้วก็ ยิงกวางเลยครับ โอ้ยลิง โอ้ยใจเย็น ทุกคนแล้วก็วิ่งแล้วก็ไปเอา เหมือนคราวนี้จะ drop หนังด้วยนะครับทุกคน ทุกคน มันหนังจะได้ราคาดีกว่าเพชรจริงแล้วก็ drop เพชรไปเลยครับทุกคน เฮ้ยมันไม่ใช่เพชรดิมันเป็น อุ้ยตกใจนึกว่าคนทุกคนไปแล้วก็ไปขายเลยครับ แล้วก็เดินทางไปที่ซิลเอ้ยอยู่นิ่งๆฮะแล้วคนนั้นก็เดินทางไปที่ซิลเวอร์ทาวน์เลยครับไป มาทุกคนพอเรามาถึงนะครับแล้วก็เอาแร่นะครับทุกคนมาขายให้กับไอ้ลุงคนนี้นะครับ มาแล้ว นี่ผมได้ตังค์มา 2,000 ด้วยนะครับทุกคนอู้ ได้ตังค์มาเยอะมากเลยครับทุกคนมา ซึ่งทุกคน ซึ่งที่ขุดซึ่งจุดต่อไปผมแนะนำให้ทุกคนไปขุดที่เหมืองหินนะครับทุกคนเหมืองหิน ซึ่งเหมืองหินเนี่ยมันจะเป็นจุดที่ค่อนข้างอันตรายมากๆเลยนะครับทุกคน แบบอันตรายแบบสัสๆเลยนะครับทุกคนก็ขออภัยสำหรับคำหยาบนะครับคือมันเป็นที่แบบค่อนข้างอันตรายนะครับสำหรับซื้อธรรมดานะครับทุกคนแต่ก็ตอนอันนี้ไปซื้อค่อนข้างคนน้อยครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปเลยครับ แล้วผมก็รีตัวไปเลย ทุกคนเราจากนั้นเราก็มา เนี่ยคนเราก็มา warp มาตรงนี้ครับทุกคน เราก็ warp ไปเลย นี่คนเราก็มาอยู่กลางเมืองนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดขายครับจากนั้นก็เดินมาตรงนี้นะครับทุกคน ไปทุกคนจากนั้นเราก็วิ่งไปเลยครับทุกคนเป็นหนึ่งผมมาผิดทางวะเนี่ยทุกคนเลยนั้นแล้วก็วิ่งมาตรงนี้เลยครับมาผมขอเสกมาเป็นหนึ่งครับ แล้วจากนั้นเราก็ไปเลยครับ แล้วเป็นหนึ่งผมเหมือนจะมาผิดทางครับทุกคน เราก็ไปทางนี้ครับทุกคน นี่แล้วก็ข้ามสะพานตรงนี้ไปเลยครับ ทุกคนพอเราลงมาตรงนี้ครับทุกคนเราก็จะเจอเหมืองหินนะครับ เฮ้ยทุกคนเป็นยังไงผมเจอกระทิงยักษ์ นี่ครับ ผมเจอกระทิง เป็นยังครับ ผมขออนุญาตลงจากม้าเป็นหนึ่งครับ แล้วคนก็แล้วก็มา ซึ่งเมืองหินนะครับทุกคนเราจะขุดไปก็ตามชื่อครับเราจะได้หินมานะครับ ซึ่งในหินนั้นเราก็จะมีโอกาสได้แร่ดีๆนะครับทุกคนไปแล้วก็ไปก่อนเลย เมืองหินก็ไปกันเลยครับทุกคนขึ้นเขาไปเลย เหมืองหินเหมือนจะอยู่ คนมาถูกทางแล้วเราก็ไปตรงนี้นะครับ เหมือนปีที่แล้วตรงนี้คนเป็นสามารถมาทำอีเวนต์ฮาโลวีนได้นะครับซึ่งมันก็หมดไปกิจกรรมไปแล้วนะฮะ ซึ่งผมก็ทำไม่ทันนะครับ ซึ่งเหมืองหินมันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย จะบอกว่าเราหลงเนี่ย หนึ่งครับโอ๊ยเอา เป็นหนึ่งครับทุกคน ผมมันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย เอาแล้วคนอยู่ตรงนู้นนะครับผมมาผิดที่นะครับทุกคนเอาใหม่เอาใหม่ เนี่ยทุกคนเราก็มันจะเป็นแบบลูกขุดแร่อย่างนี้นะครับทุกคน นี่จะเป็นอย่างนี้เลยครับไป เดี๋ยวผมขี่ม้าไปก่อนผมผิด ผมไปผิดทาง ซึ่งก็ไปตรงนู้นนะครับ ซึ่งทุกคนตรงนี้ถูกแล้วครับแล้วก็ ลงไปเลยครับทุกคนลงไปทางนี้เลย ทุกคนเราก็จะมาถึงเหมืองหินนะครับทุกคน แล้วก็ลงไปเลย ลงมาครับทุกคน แล้วเราก็จะเจอหินอย่างนี้ครับทุกคนแล้วก็ขุดไปเลยครับ มา จึ๊บ ซึ่งถ้าเราขุดหินนะคุณเรามีโอกาสได้ของดีครับแล้วก็ขุดไปเรื่อยๆครับทุกคน แล้วขุดไปครับทุกคน ซึ่งหินเนี่ยมันอึดเท่ากับทองครับทุกคนเนี่ยดูครับเราก็จะได้หินมาครับทุกคน หินมันก็ราคาดีครับทุกคนราคาเท่ากับไอรอนนะครับทุกคน แล้วก็ขุดไปเลยครับ ต่อ เฮ้ย
안녕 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 안녕
มานะครับทุกคนพอเราสมมุติว่าเราขุดครบแล้วนะทุกคนแล้วก็เอาทอเอาไม่ได้เอาไปขายได้ตรงไม่มีให้เลือกสองทางทุกคนระหว่างจะไปขายตรงเมืองตรงนี้นะครับกับไปขายตรงบ้านแก่ตรงนี้ครับทุกคนซึ่งเป็นผมก็จะขายตรงนี้นะครับเพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันครับผม ปกติผมจะขายตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็ไปเลยครับ หนึ่งไม่ขึ้นมาไม่ได้นะ หนึ่งครับผมขึ้นมาไม่ได้อ๋อโอเคทุกคนจากนั้นแล้วก็ไปเลยครับ ไปแล้วก็ขึ้นไปวันนี้ครับทุกคนแล้วก็ไปเลย แล้วก็ขี่ม้าไปเรื่อยทุกคนจะถึงเมืองเลยครับ
วันนี้ต้องดูจอม
หนังเรื่องอะไร
ก็ไม่รู้เหมือน
ไป เบาๆหน่อยเบาๆหน่อย ปาดพวกเราพอเรามาถึงเมืองนะครับแล้วก็เข้าไปในเมืองเลยครับ แบบนั้นทางเข้ามันน่าจะอยู่ประมาณ โอ๊ย ทุกคนผมชอบขี่ม้าชนเสาตลอดเลยแล้วคนเราก็เข้าไปในเมืองเลยครับ ซึ่งในเมืองนะครับทุกคนมันจะมีธนาคารให้เรามาปล้นด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยว อีกเดี๋ยวไว้วันหน้าทุกคนเดี๋ยว ผมจะนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาสอนอาชีพโจรนี่ครับทุกคนเนี่ยเราก็ได้ตังค์มา900นะครับทุกคน แล้วก็เราจะมีอีกที่หนึ่งนะครับ แป๊บนึงนะ เหมือนธนาคารนี้จะปล้นไม่ได้ครับทุกคนใช่ปล้นไม่ได้นะครับ ผมลืมบอก mailbox มาทุกคนแล้วก็มีแล้วก็ไปที่ต่อไปกันเลยครับทุกคนนั่นก็คือ เมือง โฮวิงแมนโฮริวโฮริงแมนโฮริว โฮริงซิตี้นะครับทุกคนออกเสียงยาก บางคนจากนั้น คือคนปกติเขาก็จะ warp ไปใช่ไหมครับทุกคนแต่ผมขอไม่นะครับเพราะว่า ผมจะได้แบบดูว่าสมมติแบบใครขี้เกียจ warp ไปครับเดี๋ยวผมจะขี่ม้าจาก โอ้ขี่ม้าจากตรงนี้ไปเมืองนู้นนะครับทุกคนอันแล้วก็เริ่มเดินทางเลยครับ เป็นหนึ่ง แล้วผมขอเร่งความเร็วนะครับทุกคนเพื่อให้คลิปมันไม่ยาวเกินไปนะครับ ไปกันเลย
2,000 years later.
มานะครับทุกคนพอเรามาถึงเมือง Horing Man นะครับทุกคนเฮ้ย Horing Town นะครับเอ้ย Horing City อันว่าเอาเรียกกันสั้นว่าเมือง Horing นะครับทุกคนซึ่งเมือง Horing เนี่ยทุกคนจะมีที่ขุดอยู่ประมาณแถวๆนี้ครับเดี๋ยวผมขอหาแป๊บนึงครับ ผมจำได้ว่ามันมีอยู่ครับแป๊บนึง แล้วขออนุญาตหาแป๊บนึงครับ Some money top on my money จืบมันอยู่ประมาณมันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยผมเป็นหนึ่งครับจำได้ว่ามันมีที่ขุดอยู่ครับแต่ผมจำไม่ได้แล้วมันอยู่ตรงไหน ขออนุญาตหาแป๊บนึงครับ มันจะอยู่ประมาณ เป็นหนึ่งครับทุกคนเดี๋ยวขอหาก่อน มันมีที่ขุดอยู่ครับทุกคน เมืองโฮริงเนี่ยมีทุกคนเราเหมือนจะเจอครับ เนี่ยทุกคนอันนี้เป็นจุดแรกที่ขุดนะครับทุกคนแล้วก็ขุดทองมาเลยครับ มันไม่ใช่ทองนี่มันคือเงินนะครับทุกคนแล้วก็ขุดแลกเงินไปเลย แล้วคนจากนั้นแล้วก็ เหมือนถ้าจำไม่ผิด ตรงนั้นมีครับ เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยคนในนี้มีอยู่ครับ ใช่ไหมใช่ไหมผมจำไม่ผิด เดี๋ยวลองวิ่งหาทุกคนในนี้ทุกคนมันมีจริงนะครับนี่โอ้ย เอาเฮ้ย มันจะอยู่อีกกับหมี ทุกคนเจอหมีกะ มันจะขึ้นมาได้ไหมเนี่ย ตอนนี้ครับจะขอยิงหมีก่อนนะครับ ไหนทุกคนในนั้นจะมีทองเยอะมากนะครับทุกคน โอ้ยทุกคนปืน อันนี้ หาคนแล้วก็ยิงไปเลย คนเลยนะแล้วก็ลงไปขุดทองเลยครับนี่ซึ่งในนี้มันจะมีแร่ค่อนข้างเยอะแล้วทุกคนนะแล้วก็ขุดไปเลย ซึ่งส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยมาฟาร์มที่เมืองโฮลิงนะทุกคนผมจะไปฟาร์มที่ เมืองหินแล้วก็ที่แคมป์ครับทุกคน ที่ Tribal Camp ครับผมจะไปฟาร์มตรงนั้นบ่อยมากเลยครับทุกคนผมจะไม่ค่อยมาฟาร์มที่เมืองโฮลิงเท่าไหร่นะครับ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ขุดไปเลยครับ ทุกคนพอจุดนี้หมดแล้วนะครับทุกคนแล้วก็เดินขึ้นมาครับ และถ้าจำไม่ผิดตรงนี้ก็มีขุดอีกครับทุกคนแล้วก็ขุดไปเลย ปึ๊บ มา แล้วก็ขึ้นมาครับทุกคน ฟืบเดินขึ้นมาเลย เหมือนจะมี ใช่ครับทุกคนเมืองโฮริงน่าจะมีแค่นี้ทุกคนโอ้ยออกเสียงยากผมก็ออกเสียงให้เป็นนะครับทุกคน และเมืองโฮริงนั้นน่าจะมีแค่นี้มั้งทุกคนถ้าผมจะไม่ผิดนะ มีแค่นี้แหละครับทุกคน ซึ่งเมืองเฮลริงมันมีแร่ขุดค่อนข้างน้อยครับทุกคนผมเลยไม่ค่อยมานะครับ ผมเลยไม่ค่อยมานะครับทุกคน อันนี้คนจะแล้วก็เอาไปขายเลยครับทุกคน มา คนแล้วก็เข้ามาในเมืองโฮริงนะครับมา แล้วก็เอาไปขายเลย ทำไมมันขายไม่ได้นะผมไม่เข้าใจนะครับทุกคน ทุกคนมันจะขายไม่ได้นะครับทุกคนก็เอาไปขายที่เมืองอื่นก็ได้นะครับทุกคน ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับซึ่งถ้าใครไม่เข้าใจอะไรก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับเพราะว่าผมรีบพูดนะครับทุกคนเพราะว่าจะต้องมีงานอื่นให้ทำอีกนะครับซึ่งไออาชีพนักขุดแร่ครับทุกคนเป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะสบายมากๆเลยนะครับทุกคนผมก็แนะนำอาชีพนี้เป็นที่หนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการจัดสถานที่นะครับว่าควรไปขุดไหนมากที่สุดนะครับก็คือผมแนะนำไปมี3ที่นะครับทุกคน ก็มีนี่ Tribal Camp เหมืองหินแล้วก็เมือง Horing Man นะเอ้ยเมือง Horing นะครับก็ ผมที่ผมเอาตามความคิดผมนั้นก็คือเอาตามความคิดส่วนตัวผมนะครับก็คือให้ผม อย่างแรกครับเราก็ควรไปขุดที่ Tribal Camp นะครับจากนั้นก็ อันที่2ก็คือไปขุดที่เมือง Horing นะครับแล้วก็อันที่3ก็คือเมืองหินนะครับเพราะว่าเมืองหินนี่มันไม่ค่อยได้แร่ครับทุกคนมันจะมีโอกาสได้แร่ดีค่อนข้างน้อยเลยครับทุกคน ก็ให้แนะนำมาขุดที่นี่นะครับทุกคนก็ตามความคิดส่วนตัวผมนะก็ใครเอาเป็นว่าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย